เช้าวันอาทิตย์นะคะ ไม่รู้ว่าอรุณสวัสดิ์หรือเปล่า เดี๋ยวก็จะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ วันนี้พี่ๆหยุดงานกันหรือไปทำงานกันเอ่ย แต่วันนี้หวานมาทำงานนะคะ วันนี้นะคะหวานจะพามาดูรถสต็อกของเรานะคะ ตรงนี้เป็นรถบ้านริมรั้วค่ะ รถบ้านแท้ๆเลยนะคะไปเดี๋ยวหวานจะพาไปชมกันตามหวานมานี่ คันแรกดูเลยตัวนี้เป็น Accord นะคะ ปี 2010 ราคา 258,000 บาทนะคะพี่ คันนี้เขาจะออกแนวทรงสปอร์ตนะคะพี่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวหวานเปิดให้เนาะ อาจจะเปิดเป็นบางคันนะพี่ ไม่ได้เปิดทุกคัน แต่ถ้าลูกค้าอยากดูคันไหนเป็นหลักๆ เดี๋ยวหวานพาชมคันนี้นะคะ สวยๆเลย ผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ 5,000 6,000 นะคะพี่ ถือว่าราคาไม่แรงเพราะราคา 258,000 เนาะ อ่ะไปช่างกล้องตามมา ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu ปี 15 เป็นรถตู้ทึบนะคะ ราคาพอกันเลยพี่ แต่ตัวนี้ไปทำมาหากินได้เนาะ ตู้ทึบของเรามีห้องเย็นด้วยนะคะ เนี่ย ถ้าใครจะแช่ผักแช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยหวานก็แนะนำเลยอ่ะรถหวานจะบอกก่อนเนาะ อันนี้เราไลฟ์สดคำว่าไลฟ์สดเราก็ไม่ได้เตรียมการเนาะ รถบ้านเราริมรั้วจริงๆ ก็คือจอดอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถามว่าก่อนออกหวานทำความสะอาดให้นะคะ ขัดเคลือบเนาะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันเต็มถังเนาะ มาถัดมา ตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าตัว Vios นะคะ เป็นราคา 298,000 บาทนะคะ 200,000 ต้นๆ ตัวนี้แต่งมาครบเลยนะคะ พี่ดูได้เลยด้านนอกมีชุดแต่งรอบคัน นี่ล้อแม็กขอบ 15 ลายดำสวยๆ แล้วก็นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ภายในนะคะ ตัวนี้เป็นภายในเบาะดำอ๋อพี่นี่เห็นไหม ข้างล่างตรงคนขับอ่ะเขาจะมีไอ้นี่ ชุดอะไรนะ เขาเรียกว่าลำโพงป่ะพี่ มา นี่เดี๋ยวหวานให้ดู นี่เขาติดลำโพงมาแบบ เท่ๆเลย อุ้ยหนักช่างกล้องช่วยหน่อย <laughs> หนักมาก เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เขาติดมาค่ะนี่ ดอกลำโพงเนาะ ใครชอบแบบบุ้มบุ้มดังๆ หวานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ แล้วก็นี่เปลี่ยนปลายท่อมาด้วยนะพี่ เปลี่ยนปลายท่อมาด้วย นี่แล้วก็มาถัดมาตัวนี้นะคะ เป็นปาเจโร่ Elite Edition นะคะ โอ้ตายแล้วแว่นน้อง <laughs> ดูทุลักทุเลนะคะ ด้วยความว่าแดดร้อนน้องหวานขอกางร่มถือนิดนึงนะคะ ร้อนจริงๆ อากาศเมืองไทย นี่ปาเจโร่ตัวนี้นะคะ เป็นปี 2019 บอกเลยว่า ปีใหม่ๆ รถใช้งานดีมากเลยนะคะ พี่ระบบฟังก์ชันเข้ามาค่อนข้างเยอะ นี่เขาแต่งมาพร้อมเลยนะ แม็กรมดำลายแคปล่าบนหูกระจกนู่นแล้วก็มีติด ไว้ใส่ของข้างบนเนาะ อันนี้ก็มาสวยๆเลย ถัดมานี่เป็นน้องยาริสนะคะ ราคา 358,000 บาทนะคะ ดูได้เลย ตัวนี้เป็นล้อแม็กมาเหมือนกัน แต่งสวยๆนะคะ อันนี้หวานให้ดูภายนอกก่อนเนาะแต่ถ้าถามว่าใครอยากดูภายใน เดี๋ยวหวานเจาะให้เป็นลายคันนะคะ ติดต่อหวานมาได้เลย เดี๋ยวหวานพาดูอ่ะ มาถัดมานู่นไกลหน่อยนะคุณพี่ แต่วันนี้เดี๋ยวพาชม เห็นไหมไกลๆพอออกดูออกไหมนุ่น Civic FC พี่ตัวนี้เป็นตัว RS เลยนะคะ เป็นตัวท็อปเลยอ่ะดูนี่ เดี๋ยวน้องหวานจะสตาร์ทให้ดู แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือถ้าเราอยู่ในระยะไกลนะคะ ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลย แป๊บหนึ่งนะพี่ จะโชว์พี่ๆสักหน่อย อ่ะ เป็นไง พี่ได้ยินเสียงรถไหม รถรุ่นนี้นะคะ พี่อยู่ในบ้านพี่สตาร์ทรถได้เลย เปิดแอร์ได้เลยเนาะ เนี่ยเราตากแดดร้อนๆอย่างเงี้ยเราเข้าไปในรถ อุ้ยแอร์เย็นๆพี่เอ้ย ต้องจัดแล้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 758,000 บาทนะคะ พี่สีน้ำเงินสวยๆ ตัว RS Top สุดเลย มีชุดแต่งรอบคันมาพร้อมล้อแม็ก ล้อแม็กนี่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ ระบบต่างๆเขาก็ออปชั่นมาเต็มๆเลยนะคะพี่อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างกล้องพาดูก่อนนะ เป็นไง หวานบอกเลยคันนี้แหลมๆ เป็นไง ร้อนแค่ไหนเราไม่หวั่นนะคะ เรามีรถแบบสตาร์ทได้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างกล้องดูพาดูไปก่อนนะคะ สวยไหมพี่ ถ้าสวยก็รีบมาเลยนะ มีอยู่คันเดียวคันนี้ พ่อ เดี๋ยวหวานปิดแป๊บหนึ่ง ดับเครื่องเห็นไหมเราดับได้จากกุญแจนะคะล็อกรถนิดนึง นี่ถัดมานี่เป็น Isuzu เป็นตัวยกสูงนะคะพี่สีขาว สีขาวคันนี้อยู่ที่ 358,000 บาท ผ่อน 7,000 ต้นๆนะคะพี่บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ ถ้าใครหาอยู่นะคะ ต้องจัดคันนี้อ่ะถัดมาไม่ให้น้อยหน้ามีขาวแล้วต้องมีดำอ่ะเห็นไหมคันพี่คันดำคันนี้ ราคาอยู่ที่ 338,000อ่ะถูกกว่าคันนี้นะคะพี่ คันนี้ 358 คันนี้ 338 ถ้าใครหากระบะยกสูงนะคะ เป็นแคปหวานแนะนำเลย 2 คันนี้เรามีอยู่ที่เต็นท์เนาะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะคะพี่ มาถัดมาหันมาเจอคันนี้ โอ้ตายเจอแคมรี่ 2.4 พี่ โอ้โห ตัวนี้ก็น่าใช้สุดๆไปเลย บอกเลยว่าคันนี้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ เปิดปุ๊บหูกางปั๊บ โอ้โห สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในก่อน คันนี้นะคะราคา ไม่ได้แรงเลยนะพี่ หวานบอกเลยว่าจับต้องได้ดูความกว้างเขาสิพี่ ความกว้างนี่คือแบบสุดๆเลย อ่ะรถมาหรือเปล่า <laughs> อยู่กลางถนนนะพี่ก็ต้องหลบรถนิดนึงนะคะอ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 228,000 นะคุณพี่เอ้ย ถูกมากดูดิ ราคา 200,000 ต้นๆ ได้ขนาดนี้ โอ้ยอยากได้จริงๆเลยไว้ขับเนาะ รถหรูดูแพงอ่ะน้องหวานล็อกก่อนล็อกรถให้ดูก่อนอ่ะถัดมานะคะเป็นพี่นิสสันอ่ะเป็นน้องสิ อายุน้อยกว่า อันนี้เป็นรถปี 2019 สีแดงนะคะ ใครบอกจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนี่เลยอเมร่าอ่ะเดี๋ยวน้องหวานดูราคาให้อเมร่าราคา 248,000 บาทค่ะพี่ ผ่อนเพียง 4,000 ต้นๆ นี่จัดเลยปี 19อ่ะเปิดให้พี่ๆเขาดูสิ มา คันนี้เนาะ ภายในเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตะเข็บแดงแล้วโอ้ยสวยจริงๆ แบบนี้ก็บอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่จัดไปเลยนะคะ น้องเขาเป็นรถอีโคคาร์นะคะ พี่ประหยัดน้ำมันสุดๆ เหมาะกับใช้ในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ได้ค่ะพี่ บอกเลยไปไหนพาไปได้หมดขึ้นเหนือล่องใต้ พี่จะไปไหนเขาพาไปได้หมดหวานบอกเลยว่าคันนี้ก็น่าใช้เหมือนกัน ราคาไม่แรงผ่อนก็ 4,000 ต้นๆ ถ้าใครหาอยู่นะ หวานบอกเลยจัดไปจัดไปคันนี้ปี 2019 ถัดมาอ๋อคันนี้เหมือน เหมือนมีเจ้าของนะหวานคุ้นๆอยู่ว่ามีลูกค้าเข้ามาดู คันนี้ให้ดูก่อนภายนอกเนาะเป็นแคมรี่เหมือนกันค่ะพี่ คันนี้มีคนจับจองอยู่ อ่ะถัดมาอ่ะแล้วเรามาดูแคมรี่ปี 14 ก็ได้นี่ แคมรี่ปี 14 400,000 กว่าบาทนะคะ 400,000 ต้นๆอ่ะเดี๋ยวหวาน ให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหวานหากุญแจแป๊บหนึ่ง กุญแจหวานไปไหนเอ่ย นี่เจอละ อ่ะเปิดให้ดูเลย นี่รถบ้านเดิมๆนะคะพี่คันนี้เป็นเอสติโมนะคะเบาะคู่หน้าเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนมากแคมรี่เขาให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเลยข้างในก็สวยนะคะพี่เป็นลายไม้ ตัวนี้มีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะจากโตโยต้าเลยนะคะมาดูด้านหลังด้านหลังโอ้ยมีแอร์หลังให้อีกกลัวร้อนไปอีก รถผู้บริหารจริงๆรถคันนี้ เบาะกว้างนั่งนุ่มนั่งสบายเดินทางไกลนะคะ เห็นไหมสวยกริบๆเลยพี่คันนี้ปี 14 นะคะ 400,000 ต้นๆ ไปเดี๋ยวตามน้องหวานไปมีแคมรี่อีกคันหนึ่งสีดำอยู่ตรงนู้น วันนี้ก็เดี๋ยวล็อกรถก่อน ไปเดี๋ยวตามน้องหวานมาก็ที่นี่หวานจะบอกเลยแคมรี่ก็เยอะมากๆเลยแล้วก็พวกรถ7ที่นั่งเอ่ยก็หวานบอกเลยว่าถ้าหาอยู่นะแนะนำเข้ามาเราเข้ามาก่อนเรามีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะพี่เนาะหรือถ้าไม่มี หรือพี่อยู่ไกลอะกรณีเคสต่างจังหวัดโทรมาหาหวานเลยเฮ้ยหวานหวานพาพี่ดูดิพี่อยากดูรถคันนี้วิดีโอคอลดูกันก็ได้พี่อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ต้องกลัวอยู่ไกลเดี๋ยวหวานส่งไฟแนนซ์เลยไปเซ็นหนึ่งที่อยู่ไหนขึ้นเหนือล่องใต้หวานไปได้หมดเลยเดี๋ยวพาไปอ่ะดูนี่คันนี้ คันนี้อะไรเอ่ยทะเบียน62เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ มาเลยมาคันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะเป็นตัว แคมรี่อ่ะ หวานกดถูกคันไหมเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ กุญแจเอาให้ผิดซะแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะค่อนข้างเยอะจริงๆคันไหนนะช่างกล้อง แป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะพี่ว่าอันนี้หรือเปล่า62 63 62 63ถูกแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ติดหรือแบตหมดเอ่ยอะ เดี๋ยวหวาน จัดการให้แป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ เอ๊ะคันนี้เปิดไม่ได้ แบต ไอ้นี่น่าจะหมด แบตกุญแจน่าจะหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหวานพาดูภายนอก ถ้าใครอยากดูภายในนะคะก็ติดต่อหวานมาได้เลยเดี๋ยวหวานพาชมนะคะ ตอนนี้ใครสงสัยหวานอยู่ไหนนะหวานจะบอกหวานอยู่แถวถนนกาญจนา กาญจนา นี่ไปนิดนึงเดอะมอลล์บางแคคุณพี่ตอนนี้ต้องบอกก่อนช่วงย้ายเต็นท์เราจะขยายเต็นท์ให้ใหญ่ขึ้นให้ ปังขึ้นนะคะพี่เราก็เลยมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะก็คือถ้าใครอยากเข้ามาทักหวานมาเดี๋ยวหวานจะแชร์ location ให้นะคะ ถ้าจะเข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะแต่ถ้าสมมุติอยู่ไกลเหมือนที่หวานบอก add ไลน์หวานมาอ่ะกดเบอร์ add ไปเลยพี่เข้าไลน์เลยตอนนี้อ่ะกดหาด้วยหาด้วยเบอร์โทรนะคะพี่087 888 83 ตัวนะคะ4525ตัวนี้ขึ้นไลน์น้องหวานโดยตรงเลยเอ้ยไอหวานพี่อยากดูคันนี้ว่ะ วิดีโอคอลดูหน่อยอุ้ยเดี๋ยวหวานจัดให้บอกเลยเดี๋ยวพาดูอยากดูคันไหน ตัวนี้หวานก็พาดูภายนอกก่อนนะก็เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะหวานมีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวหวานจะมารายงานให้พี่ๆชมกันนะคะเราดูการพัฒนาของเราไปเรื่อยๆนะคะ เราอยู่เต็นท์นั้นย้ายมาอยู่เต็นท์ใหญ่ขึ้นFC หวานจะเยอะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวหวานรอโทรศัพท์ก่อนเลยนะพี่หลังจากไลฟ์ไปดูซิมีใครเป็น FC น้องหวานบ้างอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะพี่ๆวันนี้แดดมาแล้วร้อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ